ความโง่ไม่ใช่เรื่องของ IQ แต่มันคือกับดักที่ทุกคนหลงเดินซ้ำ แม้แต่คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด สรุป 10 ข้อคิดจากจิตวิทยาคนโง่ 1. ยิ่งคิดว่าฉลาด ยิ่งพลาดง่าย คนที่มั่นใจว่าตัวเองไม่โง่ คือเหยื่อชั้นดีของกับดักความเขลา เพราะเขาไม่เปิดใจรับความผิดพลาด 2. สมองขี้เกียจ ชอบตัดทางลัด เวลารีบ สมองจะใช้วิธีเดา ใช้อคติ ใช้อารมณ์ ไม่ใช่เหตุผล และนั่นแหละ ต้นตอของความพัง 3. ความโง่ไม่ใช่การขาดความรู้ แต่คือการใช้ความรู้ผิดที่ รู้เยอะไม่ได้แปลว่าคิดเป็น ถ้าเอาความรู้ไปใช้แบบผิดจังหวะ ผิดมุม ก็เหมือนนักดาบฟันตัวเอง 4. อย่าดูถูกคนที่คิดต่าง เพราะเราอาจกำลังโง่อยู่แบบไม่รู้ตัว การปิดหูปิดตาแล้วตะโกนว่า ฉันถูก คือพฤติกรรมคลาสสิกของคนที่กำลังติดกับดักตัวเอง 5. การเถียงกับคนโง่ คือการยอมให้เขาลากคุณลงไปเล่นในสนามของเขา แล้วเขาจะชนะด้วยประสบการณ์ เพราะเขาอยู่ตรงนั้นมานานกว่า 6. ความโง่ไม่ได้แสดงออกด้วยเสียงดัง แต่มักซ่อนอยู่ในความมั่นใจเกินพอดี บางคนพูดน้อยแต่โง่ลึก บางคนพูดเยอะแต่ไม่เคยรับฟัง ทั้งคู่ก็เดินเข้าป่าความเขลาเหมือนกัน 7. อย่าเอาชนะด้วยความถูก ถ้ามันต้องแลกกับความสัมพันธ์ บางคนฉลาดพอจะเถียงชนะทุกครั้ง แต่โง่พอที่จะไม่เหลือใครอยู่ข้างๆ 8. อคติคือเพื่อนรักของความเขลา เราชอบฟังสิ่งที่ตรงใจ ไม่ใช่สิ่งที่จริง จงถามตัวเองบ่อยๆว่า เรากำลังฟังด้วยหู หรือฟังด้วยอารมณ์ 9. ไม่มีใครปลอดภัยจากความโง่ นักวิทยาศาสตร์ นักคิด นักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก ก็ล้มเพราะตัดสินใจผิดมาแล้วทั้งนั้น แต่สิ่งที่ต่างคือ พวกเขายอมรับและเรียนรู้จากมัน 10. ทางออกจากความเขลาคือความอ่อนน้อม ไม่ใช่การอ่านหนังสือเพิ่ม หนังสือสอนเราได้มาก แต่ถ้าไม่กล้ายอมรับว่า เรายังรู้น้อย ก็จะไม่มีวันฉลาดขึ้นจริง ๆ เคยรู้สึกไหม ว่าเราก็เคยฉลาดจนโง่ แชร์ข้อไหนที่แทงใจที่สุด หรือเคยเจอกับดักความคิดแบบนี้มาก่อนในชีวิตจริง แอดขอพื้นที่คอมเมนต์ไว้ให้นะ มาเล่าให้ฟังหน่อย